สวัสดีครับ ผมณเดชน์ครับวันนี้ก็มาพบกับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามณเดชน์นะครับให้กำลังใจณเดชน์ขอบคุณมาก วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง อของ ลุงพล และก็เรื่องของพญานาคองค์ปู่พญานาค ปู่ปาริจิตนะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้เขาก็ ใส่เรียบร้อยแล้วใส่ หัวใจ หัวใจดวงแก้วข้างหน้าใส่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้มันมีปัญหานิดนึงนะไม่นิดเยอะ ปัญหาเยอะน่าจะน่าจะ ยาวเลยตอนนี้ ปัญหาคือตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของป่าไม้นะครับนี่ก็เข้าไปบ้านลุงพลเลยวันนี้ เข้าไปเยอะเลยเยอะเลยเห็นว่าเกือบร้อยหรือประมาณนั้นมีเจ้าหน้าที่เยอะเข้าไป ไปสอบถามเรื่องการสร้าง การสร้าง พญานาค ว่าสร้างได้มาตรฐานไหมเป็นยังไงบ้างกลัวจะทับ ผู้ที่มาสักการะหรือผู้ที่มาเที่ยวมาชมหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีเรื่องของที่ดิน ที่ดินว่าที่ดินเนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์ ไม่มีเอกสารสิทธิ์เสร็จแล้วจะมีปัญหาเรื่องการสร้าง พญานาค นะครับเพราะว่าที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยเขาจะให้ทำเฉพาะ ทำมาหากินหรือปลูก ยางพาราอะไรเงี้ยหรือว่าปลูกทำมาหากินเฉพาะครอบครัวหรือประมาณนั้นสร้างบ้านสร้างอะไรได้ แต่ว่าไอ้นี่ณเดชน์ก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องกฎหมายนะแต่ว่าคุยกันให้ฟังว่าตอนนี้ป่าไม้ก็เข้ามาแล้ว ก็บอกเป็นที่ดินของป่าไม้ตรงนี้เป็นที่ของป่าไม้กรรมสิทธิ์ของป่าไม้ ครับไม่ใช่ที่ของอุทยานตรงนั้นโอเคตกลงกันไปตรงนั้นเรียบร้อยแต่ว่าป่าไม้ก็เข้ามาบอกเป็นที่ของป่าไม้ ทีนี้ป่าไม้เขามาแจ้งเลยทีนี้ อ่าส่วนองค์ อ่าองค์ปู่ปาริจิตพญานาคจะได้ทำต่อไปหรือไม่แต่คงอ่า ช่างก็คงหยุดหยุดไปก่อนนะครับคงหยุดไปก่อน แต่ ผม ผมนะผมผมคาดไปณเดชน์ณเดชน์คาดไปว่า น่าน่าจะโดนทุบแน่ อ่านี่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะผู้ที่ศรัทธาในองค์พญานาคก็ต้องทำใจนะเออก็ต้องทำใจณเดชน์ก็ณเดชน์ก็ทำใจเหมือนกันอ่าครับต้องก็แล้วแต่แหละไปว่ากันแต่มันเป็นเรื่องของกฎหมาย นี่ ตอนที่เขาสร้างใหม่ๆ ตอนที่เริ่มสร้างนะจริงๆอ่ะณเดชน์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 บอกตรงเลยนะจริงมันต้องมีคณะกรรมการนะ เออตั้งคณะกรรมการขึ้นมายังไงก็ได้และไปคุยปรึกษากัน ว่า ทำได้ไหมอ่าสร้างได้ไหมที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยอ่าณเดชน์จะไม่ลงลึกถึงว่า มีเอกสารสิทธิ์แบบไหนยังไงเนี่ยณเดชน์จะไม่ลงอย่างนั้น แต่เหมือนการสร้างเนี่ยลักษณะอย่างนี้สร้างองค์พญานาคเนี่ยที่สร้างแบบการท่องเที่ยวเลยก็แล้วแต่จะเป็นที่ท่องเที่ยวก็แล้วแต่ การสร้างต้องมีต้องมีอ่าอะไรวิศวะเออวิศวะ ผู้คุมงานดูงานน่ะเออแล้วต้องไปปรึกษาว่า จะต้องปรึกษาใครบ้าง อ่า ขนาดว่าที่ดินน่ะที่ดินที่ว่า เป็นบ้านเป็นที่ดินเราเองน่ะสร้างบ้านเนี่ยเราต้องไปขอแปลนจากเทศบาลน่ะ อ่าถ้าณเดชน์พูดผิดก็ขออภัยอ่าไปต้องไปเทศบาลน่ะต้องขออนุญาตจากเทศบาลว่าจะทำบ้านจะสร้างบ้าน อ่านี่นี่สำหรับที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์นะเออแต่นี่ที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยจริงๆอ่ะ มันต้องมี คณะกรรมการขึ้นมาต้องพูดคุย ต้องไปปรึกษาว่าที่ดินเนี่ยมัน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 ติดของ ของหน่วยงานไหน ป่าไม้หรือว่าอุทยานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะมันไม่มีเอกสารสิทธิ์เลย ที่เราจะไปสร้าง นู่นนี่นั่นคงคงยาก แต่นี่ณเดชน์ก็ไม่ไม่ไม่ทราบนะว่าเขาเขาเขาสร้างแบบไหนยังไง จริงๆถ้าตามที่ณเดชน์คิดนะ มันต้องมีกรรมการขึ้นมา แล้วก็เราก็ไปหาไปหาเจ้าหน้าที่ว่าใครรับผิดชอบถ้าทำไม่ได้เนี่ย ทีนี้เราก็ไม่ทำเลยตั้งแต่แรกเราไม่ต้องเสียเงินนะ อ่าเราเราก็ไม่ต้องเสียเงินแล้วปรึกษากันว่าเราจะทำไงถ้าจะเป็นเป็นเป็นทำที่ท่องเที่ยว สมมติว่าเราจะทำที่ท่องเที่ยวอ่าว่าเออเนี่ยที่บ้าน กุกกอกเนี่ย อ่าให้เป็นที่ท่องเที่ยวเลยอ่าก็ว่ากันไป ต้องปรึกษากัน ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสักกี่คนก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป แล้วก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ว่าติดถ้าติดป่าไม้ก็ไปคุยกับป่าไม้ว่าทำได้สร้างได้ไหม เออแต่นี่ก็ทำเลยนี่นายก็ไม่เข้าใจนะ แล้วพอมามีปัญหาเนี่ยมัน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 โทษเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้นะโทษเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ แต่นี่เห็นว่า ก็ถามว่าเออองค์พญานาคนี่ต้อง ต้องหยุดหยุดทำหยุดสร้างไหมเขาบอกเขาบอกว่าต้องให้ศาลตัดสินนั่นคือเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ตอบคำถามนี้เลยเพราะว่าจริงก็ต้องให้ศาลเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็พูดถูกแล้วแหละเขาทำถูกแล้ว นะครับไม่ใช่ว่าหยุดทำไปก่อนนะ แต่แต่แต่ผมคิดว่าตัวนี้ ช่างจอยก็คงหยุดไปก่อนนะครับเนี่ยต้องตั้งจอยคงหยุดไปก่อนก่อนแล้วแหละ แต่งานเนี่ยก็เกือบเสร็จแล้วแหละเกือบเสร็จแล้วเห็นว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เหลือนิดเดียวเหลือเสียน เหลือช่วงเสียนเนี่ย ตรงไหนไม่ไม่ทราบนะแต่ว่าเป็นช่วงเสียนช่วงหัวเนี่ย ลูกแก้วอะไรก็ใส่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้เหลือแต่ว่า สีอย่างเดียวสีเนี่ยก็ต้องพ่นนะเห็นว่าพ่นเพื่อที่จะให้สีอยู่นานนะต้องพ่นสี แต่แล้วถึงการสร้างเนี่ยเห็นว่านี่เจ้าหน้าที่เขาคุยกับลุงพลเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาคุยกับลุงพล พาลุงพลอ่าลุงพลก็พาไปชี้ว่าเนี่ย อ่าที่ดิน ที่ดินที่ที่แกอยู่นะก็ ขอบเขตถึงไหนยังไงใครเป็นคนให้มายังไงอะไรเงี้ย คือสิทธิเอกสารบางอย่างเนี่ย คือคือคือรัฐเขาให้เป็นเป็นส่วนตัวส่วนบุคคลน่ะ ถึงเขาจะเอาไปขายอะไรไม่ได้แต่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ อาจจะอาจจะให้ลูกให้หลานนะคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะได้นะเออนี่นะเด็กก็พูด พูดไปถ้าผิดนะผิดตรงไหนก็อดีตขอไปด้วยนะเด็กก็ไม่ค่อยทราบเรื่องกฎหมายเท่าไหร่ แต่พูดกันตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยเนี่ยก็อ่าลุงพลก็ไปคุยเนี่ยจะคุยกับเจ้าหน้าที่ ลุงพลก็พาไปดู พาไปดูว่าที่ตรงนั้นตรงนั้นถึงตรงนั้นเนี่ยเนี่ยเขาพาพาเจ้าหน้าที่ไปดูเจ้าหน้าที่ก็ตามไปนักข่าวก็ไปเยอะแยะมากมาย อ่า จะไปดูองค์พญานาคด้วยว่าเนี่ยที่ที่ทำเนี่ยคือได้มาตรฐานยังไงเหล็กขนาดไหน ไม่พังไม่ไม่ล้มลงมาแน่นอนเพราะ ที่รองรับที่เป็นหินเทียมเขาบอกว่าเทลงไป สี่ห้าคิวรถ ก็เยอะแยะน้ำหนักตรงนั้นแต่ว่าองค์ปู่องค์ปู่พญานาคมันก็ข้างในเนี่ยเป็นเป็นเป็นโพรงเป็นโพรงคือเอาเอาปูนฉาบไปข้างนอกเท่านั้นเองฉาบแล้วก็ใส่เกล็ด แต่เวลาการสร้างการทำเนี่ย บางที คน ประทานโทษนะคนบ้านๆที่เขาไม่รู้ พอไม่รู้ที่สร้างทำทีนี้ยุ่งเลยยุ่งตรงไหน เพราะเวลาขนาดเขาสร้างบ้านนะ นี่นะยกตัวอย่างนะไม่ไม่ใช่สร้างบ้านสร้างเหมือนสร้างสะพานงานของของของรัฐอะไรเนี่ย ต้องมีวิศวะคุม ต้องมีวิศวะคุม พอจะเทปูนปั๊บเทเสาเทคานเนี่ย เขาต้องเห็นเลยว่าเออเนี่ย ใส่เหล็กขนาดกี่หุนอืมว่าไป แปดหุนสิบหุนเก้าหุนก็ว่าไปตามที่สเปคมาตรฐานที่ที่เขาให้มาที่เขาบอกเขาจะทำเอาสมมติว่าแบบบอกมาอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นวิศวะก็ต้องไปดูเลยต้องไปคุมให้เห็นเลยกับตาเลยอ่าให้เห็นกับตาเลยว่าเฮ้ยเขาทำจริงๆและปริมาณการ ผสมปูนอย่างเนี้ย ก็เขาก็ต้องดูต้องเห็นว่าปริมาณเท่าไหร่ใส่ทรายเท่าไหร่ใส่ปูนไอ้ใส่หินเท่าไหร่ปูนเท่าไหร่มันเนี่ยมันต้องมีมีสูตรของมันอยู่เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปดู วิศวะก็ต้องไปดูว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำเสร็จจนเสร็จเลย แต่คนนี้ของ คนนี้ของลุงพลเนี่ยที่สร้าง พญานาคเนี่ย ตอนที่สร้างอ่ะมันไม่มีเจ้าหน้าที่มาดู ตอนที่ ลงเสาอ่ะเออแกไม่มาดูนี่เราพูดตรงไปตรงมาน่ะเออไม่ได้เข้าข้างใครนะ ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มาดู พอไม่ใช่ไม่ดูจะบอกว่าเอ๊ะข้างในใส่เหล็ก เท่านี้หุนเท่านี้หุน แล้วก็รูปร่างโครงสร้าง ข้างในมันเป็นโพรง ข้างนอกเป็นปูนฉาบไว้ แล้วก็ใส่เกล็ดมีน้ำยุงน้ำยาอะไร แน่นอนไม่หลุดไม่รู้นี่นั่นมันมันไม่ได้จริงๆอ่ะเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องมาดู คนคุมงานเนี่ยหมายถึงคนคุมงานเนี่ยต้องมาดูตั้งแต่แรกเลยจะมาบอกนี้มันมันไม่ได้อะ นี่เนี่ยพูดตรงไปตรงมาเลยนะมันไม่ได้ เจ้าหน้าที่ต้องมาดูเลยจึงต้องให้เจ้าหน้าที่เขามาดูเลยอ๋อเนี่ยเราใส่เหล็กนะอ๋อเขาเห็นเลยพอเห็นปั๊บแล้วก็เขาจะถ่ายรูปเขาจะเออมีพยานเลยว่าเออเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐเป็นวิศวะคนนี้นะเขามาคุมงานดูงานนะ ถ้าทำไม่เฉยๆอย่าง เช่น คนที่สร้างพญานาคเนี่ย ช่างไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้ามันไม่มีปัญหามันก็ไม่มีสมมติเราไปสร้างตามวัดวารามนี่ไม่ก็มีปัญหา แต่ว่าที่นี่มันเป็นที่ดินของของของป่าไม้เห็นว่าเนี่ย ที่ดินแบบนี้มันมันทำไม่ได้ มันทำถ้าว่าเราทำมาหากินได้ แต่ว่าถ้ามาสร้างแบบนี้มันมันไม่ได้ผมว่านี่ผมว่าโดนทุบเนี่ย โดนทุบ ผมผมคิดว่าโดนทุบแน่นอนเนี่ยเนี่ยเออพูดตรงไปตรงมาจากประสบการณ์ที่ผ่านที่เห็นมานะถ้าเป็นถ้าโดนทุบผมคิดว่าเป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่โดนทุบ พญานาคเป็นครั้งแรกที่โดนโดนทุบ เพราะว่าสร้าง เขาเรียกว่ามาอยู่ไม่ถูกที่พูดตรงๆเลย เออมาอยู่ไม่ถูกที่ คือการสร้างมันต้องขอเขาก่อน เจ้าหน้าที่รัฐเขาก็พูดถูกนะ ต้องขอเจ้าหน้าที่รัฐไปดูดูว่ามันเป็นของของหน่วยงานไหน ป่าไม้หรือเปล่าอุทยานไปขอเขา แล้วก็ต้องมีหลักฐาน อ่า เป็นเป็นเอกสารมาเลยว่าเขาให้หนังสือมาเลยว่าโอ้ทำได้สร้างได้เนี่ย แต่อยู่ๆก็มาทำบอกว่าเอ้ยอ่าตัวตัวเองมีมีสิทธิ์ที่จะ มีสิทธิ์ในที่ดินตรงนี้แต่มีสิทธิ์ทำมาหากินน่ะ อ่าไม่ได้บอกตรงนะมีสิทธิ์ทำมาหากินแต่ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะ สร้างอ่า เรียกว่าสร้างพญานาคอะไรเนี่ยหรือสร้างอะไรขึ้นมาที่เป็นลักษณะของพาณิชย์อ่ะ เออแต่ผมก็ยังงงๆมันต้องมีจริงมันต้องมีที่ปรึกษาต้องคุยนะ แต่ผมก็ยอมรับว่าลุงพลแกก็แกก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้นะนี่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 ประทานโทษไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าลุงพลไม่รู้นู่นนี่นั่นนะแต่แกก็เป็นคนบ้านๆจริงๆนะ จริงมันต้องมีคณะกรรมการขึ้นมา หรือที่ปรึกษาว่าเออทำได้ไหม ที่ดินลักษณะนี้ทำได้ไหมมีคนเคยสร้างมาหรือเปล่าอะไรเนี้ย ขนาดรีสอร์ทเนี่ยเขาทำรีสอร์ทเนี่ยก็ต้องต้องทุบเลยอ่ะต้องเจ้าหน้าที่เขาต้อง ต้องรื้อหมดอ่ะต้องรื้อหมดอ่ะ แต่นี่ผมคิดว่าต้องโดนอ่ะต้องโดนแน่เลย นี่ผมผมจึงออกมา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 พูดกับอ่าเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ว่าเออคนที่ว่า อ่า บูชาพญานาคเลยก็แล้วแต่ที่สร้างอะไรหรือว่าคนที่ให้เงินมาสร้างเลยก็แล้วแต่เขาว่ากันไปดังนั้นคนที่ก็ให้เงินให้ทองอะไรมามาสร้าง นั้นเขาก็ก็ให้ เขาก็อืมเขาก็เขาก็มาทางนี้นะพูดง่ายเชื้อสายเขาก็อยากจะให้สร้างเขาก็ศรัทธาเออศรัทธา เขาก็ให้สร้าง แต่ พอมันมีปัญหาแบบนี้ปั๊บเนี่ยกระทบทันทีเลย กระทบคนที่เขาให้เงินมาเงินเงินเสียเปล่าเลยเงินเนี่ยเงินเสียเปล่าเลย ถามว่าลุงพลเดือดร้อนไหมเรื่องนี้ลุงพลไม่เดือดร้อน เพราะไม่ได้ตังค์ไม่ใช่ตังค์ลุงพลนั่นที่พูดตรงๆเลยนะถูกไหมอ่ะเออ ตังคนที่เขาศรัทธาเขาให้มา เขาให้เขาให้สร้างจริงเนี่ยเขาให้สร้างจริงเนี่ยคนนู้นให้มันนิดคนนี้ให้มันหน่อยหรือยังไงก็แล้วแต่นั้นอันนั้นผมไม่ไม่ไม่พูดถึงนะ เออ ถามลุงพลเดือดร้อนไหมตรงนี้ไม่เดือดร้อนน่ะ ทุบก็ทุบไป แต่คนที่เขาเหมือนผมเนี่ยผมก็เสียดายนะเงิน ถึงผมจะไม่ไม่ได้ให้สักบาทผมก็เสียดายนะเพราะว่าคนเงินมันไม่ใช่น้อยนะเป็นล้านนะ นะครับค่าค่าที่ทำเนี่ยมันตกประมาณ ที่เห็นเห็นหกแสนแล้วหกแสนยังไม่เสร็จนะ ยังนู่นนี่นั่นอีก เออ เนี่ยที่ผมว่าทำไมไม่ขอตอนแรกไปไปคุยก่อนคุยเจ้าหน้าที่รัฐนะ ต้องคุยว่าไอ้ที่ดินนี่มัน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 เป็นของใครของหน่วยงานไหนถ้าป่าไม้ก็คุยกับป่าไม้ต้องอุทยานก็คุยอุทยานต้องอุทยานบอกว่าทำไม่ได้สร้างไม่ได้ก็ ไม่ทำกันตอนนั้นเลยเราก็ไม่ต้องเสียเงิน ทีนี้เรามาเสียเงินพอเสียเงินแล้วมันมาอื่นมันตามมาคดุงคดีมันตามมาอีก คดุงคดีไอ้นี่ผมไม่เข้าใจเรื่องเรื่องคดุงคดีแบบนี้นะว่าเออผิดไหมหรือว่าแค่ได้ว่าเอ้ยทำไม่ได้แล้วก็ทุบเลยอันนี้ก็ก็ก็อีกเรื่องนะ เออแต่นี่มันเรื่องที่มันตามมาก็คือ เราเสียเงินเนี่ย เสียดายเงินเนี่ยเงินไม่ใช่หาง่ายนะเดี๋ยวนี้ เออ เงินเงินเป็นล้านน่ะ ไม่ใช่น้อยนะเงินเป็นล้านน่ะ ถึงแก ถ้าคิดว่าคนที่เสียดายคือคนที่ให้ตังค์ผมคิดว่านะ คนที่ให้เงินน่ะคนที่เอาเงินมาให้แกเขาก็ตั้งใจจริงๆอ่ะนั้นนั้นแกจะเขาใจบริสุทธิ์จริงๆอ่ะคนที่ให้เงินมาเนี่ยผม ผมยกย่องเลยอ่ะเออ แต่ถามว่าลุงพลเสียไหมลุงพลไม่เสียนะ ผมมองอย่างนี้นะ ลุงพลไม่เสียเพราะแกไม่ได้ออกสักบาทหนึ่งหรือจะแกออกบ้างไงผมก็ไม่รู้นะประทานโทษถ้าว่าแกออกบ้างนะ พูดถึงว่าเงินแกนะไม่ใช่เงินที่ว่าอ่า เอฟ ซี อะไรเขาให้มาหรือคนที่เขาศรัทธาเขาให้มานะ ที่เสียดายเงินผมเสียดายแทนเลยเนี่ย พูดเสียดายเลยผมว่า น้าเดชน้าเดชควันธงเลยนะเดชว่าต้องโดนทุบอ่ะ จริงๆอ่ะ จะมอบให้รัฐเนี่ยผมว่าเขาเขาก็ไม่เอาอ่ะไม่รู้นะนี่ผมไม่รู้นะเพราะว่าถ้าเป็นถ้ารัฐเอาก็คงเป็นเคสแรก แต่ถ้าถูกโดนทุบก็คงผมว่า เคสแรกเหมือนกันที่พญานาคโดนทุบอ่ะเพราะไม่มีที่ไหนที่เขาทุบอ่ะเขาก็สร้างในที่ที่ถูกกฎหมายส่วนใหญ่เขาสร้างตามวัดวาอารามหรือที่ดินนี่ก็มี มีเจ้าของชัดเจนเออมี มีโฉนดอะไรก็ว่ากันไป แต่นี่แกไม่มีอ่ะ ที่ตำรวจต้องเชิญไปโรงพักเลยอ่ะต้องสู้กันคดีต้องจ้างทนาย นี่เห็นว่าวันนี้ทนายทนายก็มาอย่างรีบเลย อืมไปกันที่อ่า สภ.กกตูม นักข่าวก็รอกันหน้า สถานีเต็มไปหมดทำข่าวเต็มไปหมดเลย เนี่ยเขาก็เข้าไปคุยกันข้างในไม่รู้ไม่ทราบเขาคุยอะไรกันบ้าง นี่ต้องรอให้ศาลตัดสินนะเนี่ยต้องรอให้ศาลตัดสินว่าเอ้ยจะทำต่อไหมถ้าไม่ทำต่อเนี่ย ถ้าเกิดศาลตัดสินไม่หยุดไปก่อนหรือยังไงเนี่ยเสียดายเลยอ่ะเสียดาย เสียดายหลายอย่างนะเสียดายที่ว่าสร้างไปแล้วสวยมากทำทำสวยมากเลย นี่เนี่ยเดี๋ยวพูดตรงไปตรงมาเลยนะไม่ได้ว่าว่าไม่ได้ว่าฝั่งลุงพลหรือว่านู่นนี่นั่นนะไม่ได้ว่านะแต่ถ้าผิดก็ต้องยอมรับอ่ะเราก็ต้องทำใจอ่ะ เออเจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเราไม่ได้ไปแจ้งเขา ลุงพลไม่ได้ไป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 แจ้งเขาไม่ได้ไปปรึกษาเขาว่าเอ้ยทำได้ไหมที่ดินตรงนี้ที่ดินเราไม่มีไม่มีอะไรเลยนะไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรนะ ผมจะทำแบบนี้ทำได้ไหมตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสามคนห้าคนสิบคนก็ว่าไป พอเยอะแยะไปทำไมทำไมเขาไม่ทำทำไมเขาไม่สร้างทำไมไอ้ประธานโทษทำไมเขาไม่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เออคนดูแลเงินอะไรก็ว่าไปตรงนั้นน่ะนาเดชน์นาเดชน์ก็พูดพูดไปตามตามที่ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ เออตอนแรกเราก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาก่อนว่าเอ้ยทำได้ไหมอ่ะ สร้างได้ไหมตรงนี้เป็นที่ดินจริงแต่ที่แต่ว่ามันมันไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรเราทำได้ไหมอ่ะ ถ้าทำไม่ได้เราก็หยุดตรงนั้นเลย และทำตรงไหนได้บ้างถ้าทำไม่ได้คือไม่ทำเลยหรือไปทำที่อื่นก็ว่าไปทำวัดวาอารามถ้าเราตั้งใจจะทำจริงๆเนี่ยจะให้คนที่ศรัทธาก็มา แล้วก็ จะเขียนชื่อยังไงก็ว่าไปเลยว่าเออเนี่ยมีผู้บริจาคเงินเท่านู้นเท่านี้ เพื่อที่จะสร้างตรงนี้หรือไปสร้างบนที่ดินที่ว่าเขามีเอกสารสิทธิ์ก็ได้ถ้าเขามอบให้ เออหรือรัฐอนุญาตรัฐบาลอนุไม่ใช่รัฐโทษหรือว่าอ่าหน่วยงานนั้นเขาอนุญาตอย่างเนี้ยเป็นติดป่าไม้ไงถ้าป่าไม้ก็อนุญาตอ่ะโอเคเลย แล้วก็ คุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าเออเนี่ยทำเสร็จก็ให้ ให้ป่าไม้ไปเลยอ่าคนจะได้มาเที่ยว เขาว่ากันไปจะได้มาเที่ยวมากราบไหว้คนผ่านไปมาก็ได้มาบูชามาไหว้เออคนที่ศรัทธาเขาเข้ามาคนที่ไม่ศรัทธาอาจจะมาถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรแล้วก็ไปแล้วว่าเอออาจจะเป็นที่เที่ยว เป็นที่เที่ยวไปเลยที่กกอกันเออที่ผมเคยพูดว่าเออ มันน่าจะเป็นที่เที่ยวในอนาคตนะเนี่ย คือน่าสนใจที่นี่น่าสนใจแต่ว่ามันผิดพลาดตรงไหนผมไม่รู้นะแต่ว่าเออเป็นที่ดินที่ว่า อ่า ชาวบ้านเมื่อรุ่นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดเนี่ยก่อนๆเขามาอยู่กันชั่วลูกชั่วหลานแล้วคือเขาอาจจะ อาจจะเป็น ป่าเป็นป่าทึบสมัยก่อนแล้วก็อาจจะมาอยู่ถึงรัฐก็ให้อยู่อะไรประมาณนี้คืออยู่ได้ ทำทำมาหากินได้ แต่ ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้มัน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 เจริญขึ้นแล้ว ทีนี้พอมันเจริญขึ้นแล้วเอกสารสิทธิ์บางก็ยังไม่มีอ่ะก็ยังมีก็ก็ทุกคนก็ทำมาหากินกันได้ แต่พอมา จะทำ เนี่ย พญานาคเนี่ยมันมันเป็นเรื่องใหญ่อย่าง เพราะว่าคนจะต้องมาเที่ยวถูกไหมอ่ะเออคนจะต้องมาเที่ยวคนจะต้องมาดูมาชม แล้วตรงนั้นถ้าเกิดเป็นที่เที่ยวมันมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ เออมันเปลี่ยนไปเลย ไหนจะต้องที่มีที่ให้คนพัก พัก พอมาปั๊บก็ต้องเออต้องดูดู ดูทิวทัศน์สวยงามอะไรเงี้ยต้องมีที่พักโฮมสเตย์ก็ว่าไป จะเป็นอะไรเล็กๆก็ได้มาสร้างสร้างได้ไหมถ้าเกิดสร้างไม่ได้ก็โดนอีกอะไรประมาณนี้มันเป็นที่ มันเป็นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะ เออนี่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำถูกนะ ณเดชน์พูดตรงไปตรงมานะเออเสียดายนะที่ณเดชน์ว่าณเดชน์เสียดายนะ พอทำไปแล้วปั๊บเนี่ย เนี่ยมาโดนทุบแบบนี้ ไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่เขาเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาแต่เราอ่ะคนที่ทำคนสร้างทำไมไม่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วไปปรึกษาเขา ว่าทำได้ไหมสร้างได้ไหมที่ดินตรงนี้พอมันสร้างแล้วมัน มันเหมือนกับว่าเอาเงินไป เอาเงินไปทิ้งเลยอ่ะ ต้องทุบอย่างเดียว แล้วพระธาตุตน อาจจะโดนอะไรบางอย่างอีกผมก็ไม่ทราบได้นั่นเราไม่รู้เรื่องกฎหมายเราไม่รู้นี่ตำรวจก็พาไอ้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เขาก็พา ไปที่ สน.กกตูม นักข่าวอะไรก็ไปตามไปอ่ายูทูบเบอร์อะไรไปกันเต็มไปหมด นี่วันนี้โอ้โหสะเทือนเลยผมว่านะสะเทือนกกอกเลยลุงพลนี่สะเทือนเลยนะวันนี้นะไม่รู้มีอารมณ์หรือเปล่าเห็นตบ พญานาคปุ๊บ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 มาเข้าไม้เลยอ่ะ ลุงพลต้องใจเย็นนะ ต้องใจเย็นนะ เรื่องแบบนี้ด้วยต้องใจเย็นนะ โอ้ มันลุงพลต้องเดินหน้าต่อก่อนนี่พูดกันตรงๆนะ ต้องใจเย็น ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดต้องยอมรับเลยเนี่ยเออณเดชน์ก็ เห็นใจนะเออณเดชน์ก็ให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละเออ วันนี้เจ้าหน้าที่รัฐไปกันเต็มเลยโอ้โห ผมเห็นผมตกใจเลยเหมือนกันโอ้โหงานเข้าแน่ลุงพลงานนี้งานเข้าแน่ พญานาคก็โดนทุบ แต่ผมคิดไปเองนะตรงนั้นนะท่านณเดชน์พูดผิดก็ขออภัยทีนี้ก็ต้องรอให้ศาลเป็นเป็นผู้ ตัดสินว่า จะจะจะหยุดได้ก่อนไหมการทำเนี่ยพอหยุดปั๊บเนี่ยสมมติว่าศาลสั่งหยุดเนี่ย จะทำไงต่อ จะทุบไหมหรือว่าจะ ลุงพลจะมอบให้กับ ป่าไม้ไปเลยนี่ป่าไม้จะรับไม่รับยังไงโอ้มันต้องคุยกันนะต้องคุยกันตรงนั้นนะใครจะมารับผิดชอบเดี๋ยวโดนฟ้องกันอีกยุ่งเลย เนี่ยได้มาคุยให้ฟังเรื่องนี้โอ้ เรื่องใหญ่เลยนั่นเดีว่าเนี่ย แล้ว ผู้ที่เขาศรัทธาเนี่ยโอ้โหน้ำตาน้ำตาตกเลยอ่ะน้ำตาตกเลยผมบอกให้ ยิ่งคนอีสานเนี่ยวันนั้นเขาบูชาพญานาคกันเยอะยังไงก็ต้องเป็นไปตาม ที่เจ้าหน้าที่เขาว่าเราต้องเคารพเขาต้องเคารพเจ้าหน้าที่ อ่าเราอาจจะไม่รอบคอบเองตอนนั้นลุงพลก็ไม่ได้ไม่รอบคอบเองก็ว่าได้อืม เพราะว่าไปณเดชน์มาคุยอะไรให้ฟังว่าอืมเสียดายณเดชน์ก็เสียดายถ้าว่าโดนทุบจริงเสียดาย นะ ก็แล้วแต่ศาลวันนี้ก็อยู่ที่สถานีตำรวจเลยว่าทนงทนายแล้วก็มากันแล้ว นี่เรื่องใหญ่เลยทีนี้เห็นไหมนี่เราทำอะไรเราไม่ปรึกษาไม่ไม่ถามไถ่อะไรกันว่าเออมันทำได้ไหมสร้างได้ไหมเนี่ย เนี่ยยุ่งเลยเนี่ยเห็นไหมพอถึงวันนี้ปั๊บเนี่ย จริงๆมันมันน่าจะมีคนปรึกษาก่อนว่าเออ ทำได้ไหมเพราะเรื่องแบบนี้มันต้องต้องคุย มันต้องคุยกันถ้าที่ดินเราไม่มีปัญหาที่ดินเรามีเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยไม่มีปัญหา ยังไงก็อยู่ในที่เรา ทำเป็นเชิงพาณิชย์ก็ได้แต่นี้ไม่ได้ นี่เขาไม่ให้เพราะเราเอกสารสิทธิ์ตรงนี้ รัฐเขาให้เพื่อทำมาหากินเท่านั้นเอง ในที่ดินตรงนั้นเนี่ยที่ที่ที่เขาอยู่ที่กกอกนั้นนะเพราะเป็นชุมชนใหญ่แล้วตรงนั้นเมื่อก่อนอาจจะมีป่าเยอะแยะมากมายแต่เดี๋ยวนี้ถนนนั้นมันตัดเรียบร้อยแล้วเป็นชุมชนที่น่าอยู่ อ่าน้าเดชมองว่าเป็นชุมชนที่น่าอยู่ แล้วพอมามีเรื่องแบบนี้โอ้ เสร็จเลย เนี่ยเราขอขอบคุณนี่มามาพูดให้ฟัง ขอบคุณทุกๆคนที่ตามติดตามน้าเดชมานะครับ ก็ค่อยว่ากันไปดูกันไปว่าเป็นยังไงนะครับอ่าขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ